คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นและทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ไม่ติดการพนันและกัญชา
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิกทุกท่านนะครับนะวันนี้กับเฮียหลีเช่นเคยนะครับนะวันนี้เฮียมากับเกมโลม่าในตำนานอีกแล้วนะครับนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับนะ ก็ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอของเฮียเฮียฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับผมนะวันนี้เฮียเอาทุนมา สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับนะเราจะเล่นกันที่เบทหกสิบเป็นต้นไปนะครับนะ เรามาดูกันเลยครับทุกคน จัดไป auto สักสิบห้าทีเปิดเทอร์โบด้วยนะครับนะ สวยครับ งามๆครับแจ่มๆเลย ยังไงครับสำหรับโลมาเราไม่รู้อะแล้วแต่สูตรคนนะครับนะแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะสำหรับเฮียเฮียใจร้อนอะเฮียไม่ค่อยใจเย็นอะเฮียจะจัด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 ไปเลยอะ สวยครับ งามงาม สวยครับห้าร้อยโอ้โหเสียดายนะครับนะ เสียดายไม่มาต่อเลยนะครับนะเหยือกไม่มาต่อนะครับนะ สวยครับงุนสวยครับงุนอือไม่ไหลเลย สวย ยังไงยังไง ยังไงยังไงอ่ะ สวยครับแล้วก็เหยือกโอ้โหเหยือกไม่มาแถวสามเลยนะครับนะเหยือกไม่มาแถวสามเลยนะ อย่างเงียบเด้ออย่างเงียบเด้อโอ้ย สวย ไหลไปอีกลูกสวย โอ้โห โลบอมาโลบอมาเนี่ยนี่ ไปกันต่อครับสวย และก็ดาบสวยครับ นึกว่าจะไหลไม่ไหลต่อนะครับนะ สวยครับ งุ่นโอ้โหงุนงุนงุนมาช่องสามโอ้โหไม่มาเลยนะครับนะ งุนไม่มาครับ จัดไปเบ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะครับนะไม่รีรอนะครับนะจัดไปสิบทีครับสวยครับ โลสวยเอาโอ้โหโลไม่มานะเมื่อกี้นะสวยครับ โลมาสวยครับ แล้วก็ อือหือไม่ไหลต่อนะครับดาบไม่มาช่องสามนะครับนะ ไปกันต่อครับวัยรุ่น งุนครับสวยครับสามร้อยห้าสิบ โอ้โหงุ่นไม่มาครับขาดงุ่นช่องที่สามนะครับนะ ขอโล่หน่อยโอ้โหดาบมาทำไมเนี่ย ไปกันต่อยังไง อืม บิดร้อยห้าสิบเลยนะลูก ขอโหดสักตาดิ ขอโหดสักตาได้ไหม อืม จัดไปยี่สิบที อืมสวยครับ ยังไงยังไงบอมีอหย่างในกอไผ่บอมีอหย่างในกอไผ่อีกแล้ว โลมาช่องโอ้โห สวยครับ งุ่นสวยครับแล้วก็เหยือกครับโลโลสวยครับ แล้วก็งุ่นครับแล้วก็โลมาโอ้งุ่นต่อครับ โอ้โห สวยครับแล้วก็ ไหลต่อไปครับ โอ้โหเข้าฟรี spin อีกยี่สิบทีนะครับนะ เข้าฟรีเกมยี่สิบทีนะครับผมนะ สวยๆครับ free spin ยี่สิบทีนะทุกคนนะเรามาดูกันว่ายี่สิบทีเราจะได้เท่าไหร่นะครับนะสำหรับ bet หนึ่งร้อยห้าสิบครับครั้งแรกเปิดประเดิมไปหนึ่งร้อยสวยๆครับ และก็ไหลต่ออีกสามร้อยครับอือหือโล่ไม่มานะครับนะ แถวสามโล่ไม่มานะครับนะ สวยครับบวกอีกเก้าร้อยครับแล้วก็งุ่นต่อครับ อือหือไม่ไหล ตอนนี้เราบอกมา สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทแล้วนะครับนะเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยเอ้ยหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเออ บรรยากาศช่วงหกโมงก็จะเออเออหน่อยนะครับนะบรรยากาศช่วงหกโมงก็จะเออเออหน่อยนะครับนะ สวย และก็เหยือกสวยๆครับโลมาเออวายมาสวยๆเลยครับ อือหือมงกุฎไม่ไหลเลยครับ เหลือสิบทีครับ สวยครับแล้วก็โลมาสวย โอ้โห ไม่มา เหยือกสวยครับจังหวะนี้อีกสองร้อย อือหือ หัวสิงโตเกือบมาแล้วนะทุกคนนะตอนนี้บวกมาสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับนะ และก็สวยๆครับ สองพันแปดแล้วทุกคน สวยครับ อืมสวยครับ โอ้โห สงสัย สามพันหนึ่ง แล้วครับนะ สามพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับนะโอเคครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับนะเจอกัน